ในคลิปนี้จะพูดถึงสิ่งที่ไม่รู้ไม่ได้ในภาษา Java นะครับ เพราะว่ามีการใช้เยอะมาก เนื่องจากว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย เรียกว่า Interface นะครับ ก็ถ้าดูจากตัวเลขอันนี้ วันที่ตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเป็นสไลด์ที่เพิ่งทำนะ แต่ว่าจริงๆแล้วสไลด์เนี่ยผมกับอาจารย์ทศพลนะครับทำมานานมากแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ตีพิมพ์หนังสือ Java เล่มนี้นะครับ ก็มีผู้เขียนคือผมแล้วก็อาจารย์ทศพลนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็พิมพ์มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็พิมพ์ซ้ำหลายครั้งนะครับ จนกระทั่งมี edition ที่สองออกมานะครับ โอเคนะครับ ก็มีสไลด์ให้โหลดนะจากเว็บไซต์ของ ซี เอ็ด นะครับ โหลดมาได้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาแล้วก็เพิ่งพิมพ์มา ก็เลยได้วันที่เป็นวันที่ปัจจุบันนี้นะครับ โอเคครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ Interface หัวข้อที่จะพูดถึงนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ ก็คืออธิบายคอนเซปต์ก่อนนะครับ เรื่องของ Interface แล้วก็การ Implement นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของค่าคงที่นะครับใน Interface แล้วก็พูดถึงโค้ด Java นะครับ สุดท้าย โอเคนะครับ ก็เข้าเรื่องแรกนะครับ Interface แล้วก็การ Implement นะครับ โอเค ก็ตามในสไลด์นะครับ บอกว่าวัตถุนะครับ วัตถุต่างคลาสกัน เช่น อ่ะ สมมุติเราบอกว่าวัตถุของนกนะครับ นกอาจจะมีนกหลายตัวนะครับ ก็คนละวัตถุกันนะครับ ในที่นี้บอกว่าโอเค ก็มีสอง สองเลยนะฮะ สองวัตถุนะครับ วัตถุนี้นะครับ สองวัตถุนี้นะครับ อยู่ในคลาสนกนะครับ แล้วก็มีอีกสองวัตถุนะครับ อ่ะ สามก็ได้นะครับ อยู่ในคลาสเครื่องบินนะครับ นะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นคลาสเครื่องบินนะครับ ท่านบอกว่าเนี่ยวัตถุที่อยู่คนละคลาสกันนะครับ อาจจะมีความสามารถบางอย่างที่เหมือนกันได้นะครับ เช่นนกก็บินได้ เครื่องบินก็บินได้นะครับ คำว่าคลาสก็คือมองว่าเป็นต่างกลุ่มนะครับ อยู่คนละกลุ่มหรือว่าต่างประเภทกันนั่นเองนะครับ บอกว่าเนี่ยทั้งคู่สามารถบินได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยจัดเนี่ยครับจัดสองคลาสนี้ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เราใช้คลาสเนี่ยเป็นตัวจัดกลุ่มของวัตถุนะครับ แต่เราใช้สิ่งที่เรียกว่า อินเทอร์เฟซ นะครับ เป็นตัวจัดกลุ่มของคลาสนะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าโอเคนะคลาสนกกับคลาสเครื่องบินนะครับใหม่ผมวงวงวงนี้ดีกว่านะครับว่าโอเคนะครับ อันนี้คลาสนกก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคลาสเครื่องบินนะก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็บอกว่าจัดกลุ่มของ คลาส จัดกลุ่มของคลาสที่มี Object ที่มีความสามารถเหมือนกันนะครับ ไว้ใน อินเทอร์เฟซเดียวกันนะครับ อินเทอร์เฟซเดียวกัน อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นอินเทอร์เฟซที่เรียกว่าอของสิ่งที่บินได้นะครับ เราเรียกว่าบินได้ย่อๆนะ เรียกว่าบินได้เฉยๆนะครับ โอเคนะครับ มองว่าเนี่ย อินเทอร์เฟซก็เป็นอะไร เป็นกลุ่มของคลาสนะที่มีความสามารถเหมือนกัน ก็คือสามารถที่จะบินได้เหมือนกัน ว่ามีอินเทอร์เฟซแบบเดียวกันนะครับ วงสีแดงเป็นกลุ่มของวัตถุนะครับ กลุ่มของวัตถุนก กลุ่มของวัตถุเครื่องบินนะครับ ส่วนวงสีส้มเป็นกลุ่มของคลาสนะครับ หรือเรียกว่าเป็นอินเทอร์เฟซนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์เบื้องต้นของอินเทอร์เฟซนะครับ คราวนี้ถึงแม้นกจะกับเครื่องบินนะครับ ทั้งคู่ก็จะบินได้นะ แต่ว่าวิธีการบินเนี่ยนะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นเป็น method เนี่ยนะครับ ในการบินเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเขียนต่างกันออกไปนะครับ คือนกก็บินอาจจะบินโดยการกระพือปีกนะส่วนเครื่องบินก็ใช้หลักของ aerodynamic ในการบินนะครับ ก็วิธีการบินเนี่ยที่มันแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่ามันเกิดจากการที่เรา implement นะครับ คนละแบบนะหรือว่าเขียน method นะครับคนละแบบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในในสไลด์เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ interface นะฮะแล้วก็การ implement นะฮะหรือว่าเป็นวิธีในการบินที่แตกต่างกันออกไปนะครับโอเค อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ เป็นโค้ดคล้ายๆ Java แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ Java เพราะมีไทยอยู่ปนนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศ interface นะครับ interface บินได้เหมือนเมื่อกี้นะครับ การประกาศ interface จะง่ายมากเลย คือ คือก็จะมีชื่อนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นชื่อ interface นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น method นะครับ คือความสามารถที่ที่มีใน interface นี้นะครับ บอกว่าเนี่ยคลาสต่างๆในกลุ่มนี้ก็ต้องบินต้องมีต้องมี method ชื่อบินได้เหมือนกับเป็นตัวบังคับนะครับ method บังคับ ว่าทุกอันที่อยู่ในกลุ่มนี้นะ ที่ต้องการเข้ากลุ่มนี้ต้องมี method นี้เขียนไว้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือมีแต่ชื่อเฉยๆนะ อันนี้อันบนนี้ก็เป็นชื่อ interface อันล่างก็เป็นชื่อ method นะครับ ข้อสังเกตก็คือว่ามันไม่มีการเขียนโค้ด Java เหมือนกับเป็นคำสั่ง Java ข้างในนะ มันคือมีแค่ชื่อแล้วก็จบเลยด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ คือบอกว่าทำอย่างนี้ได้เฉยๆ แต่ไม่ได้บอกว่าทำยังไงนะครับ เหมือนกับบอกว่าบินได้อย่างนะบอกว่าบินได้แหละ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าบินยังไง บินโดยการกระพือปีกหรือบินโดยวิธีอื่น ไม่ได้บอกตรงนั้นนะครับ เพราะการประกาศ interface ง่ายครับ ใส่ชื่ออย่างเดียวนะครับ ใส่ชื่อแล้วก็ list ราย list รายการของ method เข้าเข้าไปข้างในนะครับ ทีนี้ก็มาดูการ implement นะครับบอกว่าโอเคนะครับ มีการเขียนละเขียนโค้ดอธิบายว่าการบินเนี่ยบินยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคลาสนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ interface นะครับ ก็จะใช้คำว่า implement เป็นตัวบอกนะว่าเนี่ยนกนะครับคลาสนกอยู่อยู่ในกลุ่มของ interface ที่บินได้นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าบินได้ก็เป็น interface นะครับเพราะซึ่งถ้าดูจากหน้าที่แล้วนะ ก็เห็นว่าโอเค interface บินได้เนี่ยได้ประกาศว่าโอเคต้องมี method ชื่อว่าบินนะครับ เพราะฉะนั้นนกก็ต้องเขียน method นี้ไว้ข้างใน ข้อสังเกตคือต้องมีเครื่องหมายเนี่ยปีกาเปิดปีกาปิดนะครับเพื่อที่จะอธิบายวิธีการบินของนกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องบินก็เหมือนกันเครื่องบินบอกว่าเครื่องบินเนี่ยก็ต้องการอยู่ในกลุ่มของอินเทอร์เฟซที่บินได้นะสิ่งที่บินได้นะครับ ก็ต้องเขียนอธิบาย method บินไว้นะครับ โดยใช้เครื่องหมายปีกาเปิดปีกาปิดตรงนี้ ซึ่งวิธีการบินของนก ก็อาจจะแตกต่างออกไปจากเครื่องบินนะครับ แล้วแต่จะเขียนอะไรตรงนี้ก็เป็นโค้ด Java อธิบายว่านกบินยังไง แล้วก็เครื่องบินบินยังไงนะฮะแยกกันเขียนเลยนะครับ คราวนี้วิธีการอ่านนะครับ ข้อความเนี้ยก็อ่านว่านกนะครับ เป็นสิ่งที่บินได้นะครับ เครื่องบินนะครับ เป็นสิ่งที่บินได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการวาดอธิบายนะเป็นไดอะแกรมเนี่ยก็ถ้า interface ก็ใส่เครื่องหมายนี้ล้อมไว้นะครับล้อมไว้ว่าโอเคนี่คือไม่ใช่ชื่อคลาสนะเป็นชื่อ interface นะครับ ส่วนชื่อคลาสก็ใส่ปกติไปนะครับ แล้วก็การที่เราบอกว่าคลาสหนึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ interface นะครับ ก็ใช้เครื่องหมายนี้นะเส้นประนะครับ แสดงถึงของแสดงถึงการ implement interface ดังกล่าวนะครับ Java บังคับอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้า interface เนี่ยประกาศไว้หนึ่ง method ตามนี้นะครับบอกว่ามี method ชื่อบินนะครับหนึ่ง method คลาสที่ implement interface ก็ต้องเขียน method บินทุกคลาสเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เขียนตรงนี้ก็จะ error นะครับคลาสนี้ก็จะ compile ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเขียนมาบอกว่าเนี่ยขอร่วมกลุ่มนี้แต่ว่าไม่มีคำสั่งบินก็ไม่ยอม Java จะไม่ยอมนะครับ ยกเว้นอยู่กรณีหนึ่งคือคือว่าถ้าเกิดว่าคลาสนั้นเนี่ยมีการประกาศเป็น abstract class นะครับ ก็จะ compile ผ่านนะครับ อันนี้คือโอเคนะ เคสนี้คือโอเคนะ compile ได้เพราะว่ามีคำว่า abstract นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัดทิ้งไปอย่างนี้ คลาสนี้ก็จะ compile ไม่ผ่านนะครับคลาสเครื่องบินนะ แล้วถ้าเกิดว่าบินได้เนี่ยมี method อื่นเพิ่มเติมนะครับ เช่นบิน เช่นอะไรร่อนลงนะครับ มีสอง method อย่างเงี้ยนะครับ ก็บังคับว่าทุกคลาสที่ implement interface บินได้ก็ต้องเขียนสอง method นี้ให้ครบนะครับ ถ้าเขียนไม่ครบก็จะ compile ไม่ผ่านนี่กติกามีมีแค่นี้นะกติกามีแค่นี้ interface เขียนง่ายถูกไหมใส่ชื่อใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ใส่ชื่อ method ใส่ชื่อ interface เข้าไป ส่วนคลาสก็หน้าที่ของเขาก็คือต้อง implement method ให้ครบนะครับ ต้องเขียนเป็นโค้ด Java นะครับ ให้เลยนะครับ โดยที่มีใช้เครื่องหมายเนี้ยก้ามปูเปิดก้ามปูปิดนะเขียนโค้ด Java ไปข้างใน ส่วน interface เนี่ยไม่ต้องเขียนนะ เขียนแค่ semicolon นะครับ แค่นั้นเอง โอเคนะครับ อันนี้มาดูการใช้งาน interface บ้างนะครับ ก็เป็นโค้ดที่คล้ายๆโค้ด Java นะ แต่ว่าเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ เริ่มต้นมาครับ step แรกก็คือประกาศ reference ก่อนนะครับ ก็เหมือนกับเป็น remote control นะครับ reference ก็คือเป็นสิ่งที่สั่ง object ได้นะครับ มองว่าตรงนี้เป็น reference นะครับ ชื่อบอใบไม้นะบินได้บอนะครับ ก็เป็นรีโมทที่กดสั่งพวกของที่บินได้ทั้งหมดนะสั่งนกได้สั่งเครื่องบินได้นะครับ โอเค ก็อันนี้คือ step แรกนะครับ ประกาศ reference ขึ้นมาก่อนนะครับ บินได้บอนะครับเพราะตัวนี้ก็เป็นรีโมทที่ชื่อว่าบอใบไม้นะครับ จากนั้นก็สั่งสร้าง object นะครับ new นกนะครับ ก็ได้นกมาตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ new นกนะครับ เสร็จแล้วก็มีการอ้างอิงนะครับไปถึง object นั้นก็คือให้รีโมทตัวนี้สั่งงาน object ตัวนี้นะครับ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ อันนี้ก็บอกว่ารีโมทตัวนี้ก็สั่งนกได้แล้วนะครับ กดปุ่มสั่งให้นกบินได้นะครับ มันข้อสุดท้ายตรงนี้ก็คือบอกว่าเนี่ยเรียกใช้ method ก็คือกดปุ่มนั่นเองนะที่รีโมทปุ่มบินนะครับ นกก็จะเนี่ยกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บนะครับปุ่มบินนะนกก็จะบินนะฮะทำตามที่ถูกสั่งไปนะครับการใช้งานก็มีมีสามขั้นนี้นะครับ ประกาศ reference สร้าง object แล้วก็ reference ถึง object ตัวนั้น จากนั้นก็เรียกใช้ method นะครับ กดปุ่มนะเรียกใช้ method โอเคนะครับเท่านี้ข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโค้ดเรื่องของการใช้งาน interface เนี่ยย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้ใหม่นะครับ ตอนนี้เราประกาศ interface เนี่ยประกาศ reference นะครับ เราประกาศเป็น interface นะครับ ประกาศเป็น interface แต่ตอนที่เราสั่ง new เนี่ย เรา new เป็น class นะครับ ปกติที่เราทำกันก็คือว่าเราประกาศมานะครับเป็นอย่างนี้ครับ นกนอนะครับ ก็คือประกาศอ่า reference ของคลาสนกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนว่านอเท่ากับ new นก อย่างนี้นะครับ คือตรงนี้ก็เป็นคลาส อันนี้ก็เป็นคลาสทั้งคู่ แต่ว่าในกรณีของ interface เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะประกาศ reference เป็น interface ได้นะครับ แล้วก็ new ให้เป็น object ที่เป็นนกได้นะครับ ซึ่งนอกจาก new เป็นนกแล้วนะครับ เราก็เป็น new สามารถ new เป็นคลาสอื่นๆได้นะครับ object อื่นๆได้ที่อยู่ใน interface เดียวกันนะครับ ก็คือจะ new เป็นนกก็ได้ new เป็นเครื่องบินก็ได้นะครับ แล้วก็สั่งบินนะครับ คราวนี้คำถามคือ ถ้าเกิดผมเขียนโค้ดตามนี้เลยนะ มีทั้งหมด สี่ บรรทัดนะครับ อะไรจะบิน นกหรือเครื่องบิน คำตอบก็คือ งานนี้นะครับ เครื่องบินนะเป็น เป็นตัวบินออกไปนะครับ ถ้าวาดเป็นรูปก็ประมาณนี้ เรามี step แรกก่อนนะ บินได้บอนะครับ ก็มาละหนึ่งรีโมทคอนโทรลนะครับ อันที่สองบอกอ่า บอเท่ากับ new นกอ่านะครับ บอก็ชี้ไปที่นกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บเอาใหม่นะครับ บอเท่ากับ new เครื่องบินนะครับ งานนี้ reference ก็จะเปลี่ยนนะครับ อ้างถึงตัวเครื่องบินแทนนะครับ บอเท่ากับ new เครื่องบิน พอเราสั่งบอบินปุ๊บนะครับ เราก็ดูว่าตอนนี้ remote control เนี่ยอ้างถึง object ไหนนะครับ ก็บอกว่าอ้างถึงตัวเครื่องบิน มันก็เครื่องบินก็เป็นคนบินออกไปนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราพูดถึงตัวคอนเซปต์หนึ่งนะเรียกว่าเป็น polymorphism ในภาษา Java นะครับ ง่ายๆคือว่าคำสั่งเขียนเหมือนกันนะฮะ สั่งว่าเนี่ยสั่งว่าบินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลามันไปรันโค้ดนะหรือว่าผลการทำงานเนี่ย มันไปรันคนละเหมือนกับผลการทำงานคนละแบบกันนะครับ ขึ้นกับณตอนนี้นะ ขึ้นกับว่าบอเนี่ยอ้างถึง object ประเภทไหนนะครับ สังเกตไหมโค้ดเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ว่าตัวบนเนี่ยนกบินนะครับ ตัวล่างเครื่องบินเป็นตัวบินนะครับ จะไปทำงานที่ method ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นกับว่าณเวลานั้นเนี่ยที่เจอโค้ดตรงนี้นะครับ ball นะครับ interface ball เอ่อ reference ball เนี่ยอ้างถึง object ประเภทไหนนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น polymorphism นะครับ เขียนโค้ดเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าทำงานคนละแบบนะครับ ข้อดีก็คือตรงนี้ทำให้เกิดการ reuse ได้นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงตอนต่อไปนะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็น polymorphism เนี่ยก็คือการเขียนโค้ดที่เขียนเหมือนกัน แต่ว่าทำงานคนละแบบกันได้นะครับ คราวนี้ก็กติกาอีกนิดนึงนะของ Java เขาก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราประกาศบอเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่บินได้นะนะครับถึงแม้บอจะอ้างถึงนกก็ตาม แต่บอก็จะไม่สามารถที่จะเรียก method ของนกได้ ก็คือว่าบอจะมาสั่งจิกแบบที่นกจิกไม่ได้นะครับ สิ่งที่บอเรียกได้ก็คือ method ที่ประกาศใน อินเทอร์เฟซ เท่านั้นนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือบอ บิน เพียงอย่างเดียวที่สั่งได้ตอนนี้นะครับ ไม่สามารถเรียกบอ จิกได้ถึงแม้ว่าจิกเป็นสิ่งที่นกทำได้ก็ตามนะครับ หรือว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ inter reference core นะครับ reference core เนี่ยอ้างถึงตัวเครื่องบินนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสั่ง อันนี้เอาเขียนก็ได้นะ เขียนว่า core dot อะไรอย่างนี้เปิดไฟเลี้ยวนะฮะอะไรเงี้ยนะครับนะมีไหมมีหรือเปล่าไม่รู้นะเครื่องบินมีไฟเลี้ยวน่าก็น่าจะมีมั้งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคอเนี่ยจะอ้างถึงเครื่องบินก็ตามนะ แต่ว่าคอก็จะสั่งให้เปิดไฟไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่า object ที่ที่คออ้างถึงเนี่ยมันเปิดไฟได้ก็ตามนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าคอเนี่ยประกาศเป็นอินเทอร์เฟซบินได้นะครับ ก็จะเรียก method ต่างๆที่เครื่องบินเนี่ยใช้ได้ไม่ได้ครบนะครับ ได้แค่อย่างเดียวก็คือ core บินนะครับ เท่านั้นที่เรียกได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตามในสไลด์นะครับบอก reference เนี่ยนะครับที่เป็น interface นะ ไม่สามารถที่จะเรียกใช้ได้ทุก method นะครับ เรียกเฉพาะ method ที่ประกาศไว้ใน interface เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้จะเป็นนกถึงแม้จะเป็นเครื่องบินก็ตามนะ คุณก็ไม่สามารถที่ไปจิกหรือไปอะไร เปิดไฟเลี้ยวได้นะครับ ถ้าคุณประกาศ reference มาเป็น interface นะครับนะอ๋อนิดนึงครับกลับมาที่ตรงนี้ใหม่นะครับ คราวนี้ถ้าต้องการที่จะแบบนะอยากจะเรียก method จิกนะครับทำยังไงดีนะครับ ก็เขียนตรงนี้ต่อนะครับว่า นอนกนอนะครับ นกนอ เท่ากับบอใบไม้นะครับเนี่ยก็มีการ cast นิดหนึ่งนะฮะข้างหน้านะว่าเนี่ยขอแปลงนะครับ แปลงจาก interface ตัวนี้ให้กลายเป็นเป็นคลาสนิดหนึ่งนะครับ ใช้วิธีนี้ในการแปลงนะครับ ใช้วงเล็บตามด้วยชื่อคลาสนำหน้านะครับ แล้วก็สั่งได้ครับ น จิกนะครับ อันนี้โอเคแล้วนะถ้าต้องการเรียก method จิกนะ ก็ใช้วิธีนี้ในการเรียกนะครับ ถัดไปนะครับ อินเทอร์เฟซ เนี่ยเมื่อกี้พูดไปว่าบินได้เนี่ยมีแค่ method เดียวก็คือบินนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเพิ่มได้นะบอกว่าเป็นร่อนลงก็ได้นะครับ ซึ่งกติกาก็เหมือนที่บอกไปนะครับก็คือว่า ต้องเขียนให้ครบนะถ้าบอกว่าเนี่ยนก อยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มบินได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องเขียนให้ครบทุก method นะเขียนทั้งบินแล้วก็ร่อนลงนะครับเนี่ยบินแล้วก็ร่อนลง เขียนให้ครบทุก method นะครับ ถ้าเกิดขาดไป method ใด method หนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ตามนะก็จะ error ที่คลาสนกนะครับ สมมติถ้าตรงนี้ลืมเขียนไปอย่างนี้นะครับคลาสนกก็จะ error อย่างนี้เป็นต้นนะครับกติกาคือเขียนให้ครบทุก method นะครับที่เขียนไว้ใน interface หรือนะครับหรือว่า เขียนข้างหน้าว่าตรงนี้เป็น abstract class นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนครบก็ได้นะเขียนแค่ตัวหนึ่งก็ได้หรือไม่เขียนเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นกติกาหนึ่งของ Java เขานะครับ โอเค คราวนี้ ใน Java นะครับเขาก็ยอมว่าเนี่ย คลาสหนึ่งหนึ่งนะฮะเช่นคลาสนกนะครับ สามารถที่จะ implement ได้มากกว่าหนึ่ง interface นะครับ เช่นตอนนี้บินได้ก็เป็น interface ร้องเพลงได้ก็เป็น interface นะครับ ก็ยอมนะว่าโอเคนกก็จะมีสองอยู่ในกลุ่มอยู่ในสองกลุ่มนะ เป็นกลุ่มของสิ่งที่บินได้นะ แล้วก็นกก็อยู่ในกลุ่มของสิ่งที่ร้องเพลงได้ด้วยนะครับ ใช้เครื่องหมายคอมมาคั่น นะครับ กติกาเดิมเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าต้องเขียนให้ครบทุก method นะครับ เช่น อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของอะไร interface บินได้นะครับสอง สองนี้นะ สอง method แรกนะครับ อยู่ในกลุ่มของ interface นี้บินได้นะครับ แล้วก็อีก method สุดท้ายนะครับ ก็อยู่ใน interface ร้องเพลงได้นะครับ ก็ต้องเขียนให้ครบทุกอันนะครับ ที่ที่เราบอกว่าเราได้อยู่ในกลุ่มของเขานะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวงั้นจบคลิปนี้แค่ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพูดถึงเรื่องของค่าคงที่นะครับ หรือว่าตอนหลังนะฮะนิยมเรียกว่าเป็นตัวนะฮะเป็นตัวคงที่นะครับ แล้วก็ จะพูดถึงเรื่องโค้ด Java นะฮะในคลิปถัดไปนะครับ